สายนาทีรินหลั่งสองฝั่งโขง รักเชื่อมโยงร้อยใจใช่เสกสรร ดังร่วมสายโลหิตใกล้ชิดกัน ผูกสัมพันธ์ลาวไทยใจหนึ่งเดียว สายนาทีรินหลังจากฟ้า แบ่งพระสุธาเป็นซ้ายและขวาสองฝั่ง หากน้ำกันขวางก็ไม่สำคัญ แต่ความสัมพันธ์ของเรามันคงเรื่อยไป ความไกลกันคนละฝั่งของ ต่างไม้ปองดองมุ่งหวังทั้งสองจนได้ ด้วยความใฝ่ฝันนั้นสุดหัวใจ ปักฝังสวงในเหมือนใจเดียวกัน ทั้งสองฝั่งกันกลางด้วยสายนาที แต่ประเพณีนั้นบ่ต่างกัน ชาติลาวและไทยก่อนนั้นเคยได้สัมพันธ์ร่วมสายโลหิตเดียวกัน เพียงน้ำเท่านั้นมากันแบ่งทาง ขอฟ้าดินช่วยเป็นสักขี โปรดคิดปราณีจงอย่าได้มีวันห่าง อย่าให้สัมพันธ์นั้นต้องจืดจาง ปักฝังช วี เนื้อนาทีสองฝั่งเอ่ย ขอ ฟ้าดินช่วยเป็นสักขี โปรดคิดปราณีจงอย่าได้มี วันห่าง อย่าให้สัมพันธ์นั้นต้องจืดจาง ปักฝังชีวีเนื้อนาทีสองฝั่งเอ่ย ขอ ฟ้าดินช่วยเป็นสักขี โปรดคิดปราณีจงอย่าได้มี วันห่าง อย่าให้สัมพันธ์นั้นต้องจืดจาง ปักฝังชีวีเนื้อนาทีสองฝั่งเอ่ย
และนี่ก็คือมัธยมด่านขุนทดนะคะ ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ะเชิญเลยข้างหน้าเลยนะคะแหม
น้องนัทนี่เอง
น้องนัทวันนี้สีแดงมาเลย
ครับ
ที่แรกนึกว่าเป็นน้องอ้อมจะร้อง
อ่า
อ๋อ นี่มวยซุ่มมวยซุ่ม
ต้องบอกว่าน้องนัทสำหรับรอบนี้นี่คือรอบเป็นครั้งแรกเลยมัด
ครั้งแรกค่ะที่ที่ที่ได้เข้ามาถึงรอบนี้ค่ะฟิตตัวเอง
แล้วกดดันไหมต่างกันไหม
กดดันค่ะกดดันมาก
อย่างนี้มีการไปฝึกอะไรเพิ่มเติมไหม
แน่นอนค่ะกลับไปบ้านก็พยายามวิ่งออกกำลังวิ่งออกกำลังกายค่ะแล้วก็กระโดดเชือกแล้วก็เป่าสายยางที่อาจารย์โอเลี้ยงเขาบอกมาค่ะ
อืม เป่าสายยาง
ค่ะเป่าในน้ำอะค่ะ
เป่าสายยางเอาสายยางอีกข้างหนึ่งจุ่มไปในน้ำอีกข้างอยู่กับ
ค่ะ
เป่าให้ฟอง
ปากเรา
ใช่ค่ะ
ขึ้นนะ
แล้วเป่าให้บุบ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 เงี้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยเปล่าลูก
อ
โอื
มอ่ะ
้
ก็เดี๋ยวรู้กันว่าจะเป็นยังไงนะ
เทคนิคนะ
ครับ
คะ
จะได้ผลหรือ
ผม
ขอบคุณ
เปล่า
ขอบคุณน้องนัทนะคะ
ขอบคุณน้องนัท
แล้วก็ขอเชิญนะคะอัมพวันวิทยาลัยนะคะแล้วก็ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์นะคะขึ้นบนเวทีเลยค่ะในเรื่องของดนตรีแน่นอนที่สุดต้องมาคุยกับอาจารย์แดนก่อนเลย
เชิญเลยครับ เริ่มจาก